ครับบอส
ฮัลโหล
ครับบอส
มึงอยู่ไหนเนี่ย
กำลังจะไปค่ายครับบอส
อะไรนะ
กำลังจะไปหาลูกครับบอสลูกๆอ่ะ
อ๋อมาเยี่ยมหลานๆหน่อย
ได้ครับได้ครับบอส
ไปชั้นสองนะ
ได้ครับ เฮ้ย รถคุ้นจุง รถคุ้นจัดเลยน้องเมื่อกี้
ใช่ โอเคครับเดินเราเดินออกมานี่หน่อยดิหัวเรามันสะท้อนแสง เนี่ยลองมาอยู่ในนี้สิลองมาอยู่ในนี้สิเออ
เฮีย ห้องอัดบนอ
เออเนี่ยเป็นสีฟ้า
ฮัลโหลครับลุง
โทนี่ไปรับบัตรที่หน้าค่ายได้เลยครับ มีคนซื้อบัตรอยู่ตอนนี้เราลุงกำลัง
ผมเพิ่มเป็น11 ใบได้เปล่าอ่ะ
ได้หนู โทนี่ไปหน้าค่ายเลย แล้วก็ขอดูไว้ รวมมาเลยก็ได้นะ
ได้ครับเดี๋ยวผมบอกให้
เชิญไหมโอเค
แป๊บนึงได้
โอเค แล้วก็ไปรวมมีน้องที่เป็นทีมงานเรารับอยู่
ได้ครับ
แต่ถ้าเกิดมีปลายตัวละครส่งให้พี่หน่อยนะ
ลุงมีคนถ่ายรูปเหรอ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
เบบี้วอตเหรอครับในนี้
ใช่
นะครับ แล้วก็เหลือใครอีกคนนึงนะเมื่อกี้
เหลือสนิมเดี๋ยวให้สนิมส่งให้ไอ้โทนี่ไอ้จุนจ้านี่ลูกมึงป่ะ
ใช่ครับบอสครับ
มันด่ากูไข่เค็มชัยยาด่ากูเยอะชิบหายเลยอ่ะ
แล้วไปด่าบอสทำไมอ่ะลูก
นะเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมจัดการให้
โอเคขอบคุณมากโบ๊ทขอบคุณมากโบ๊ท
แป๊บ
ไปเกลซ้อมต่อลุย
อา
ยุนะ
ไป
ยา
ครับบอส
คนผู้จัดการวงน่ารักเว้ย
คนไหนอ่ะ ชมพูของชมพูเหรอ
นี่คนนี้คนนี้คนนี้ นี่
ลุงหยุดเดี๋ยวนี้หยุดได้
เออ
คนนี้
ไปซ้อมไปลูกทำให้ลูกไม่ซ้อมเหรอหนูไม่ซ้อมเหรอ
ดูแกก็รู้
มึงจะไปซ้อมหรือจะให้ลุงซ้อมมึง
เออถูก
กูเห็นมันไอ้นี่เว้ยกูไปเจอมันอีกที่นึงมาด้วยเว้ย
ใช่เหรอบอสที่นู่นเหรอ
ใช่ใช่มันไปยืนร้องเพลงอ่อยผู้ชายอยู่
ได้ยินไหม
ตามมันสภาพบอสดูรู้ติดผู้ชาย
ใช่ตะโกนอยู่
ตะโกนอยู่
ไม่เห็นวงไหมจะต้องถาม
มึงดูมุมขวาสิ
มันไม่ขึ้นหนูจะดูไหม
เอ้ยไม่โอเครู้แล้วตะโกนอยู่
ไอ้สมองหนูมันบั๊ก น้ากับหนีเที่ยวเหมือนกันนั่นแหละ
รั่ว
สรุปมันจะเรียกกูลุงหรือว่าน้าวะเนี่ย
ได้ยิน
ใช่ค่ะฮัลโหล test test ขออย่าเจ็บคอ ได้ยินไหม พี่ว่าข้างนอกเขาได้ยินหนูไหม
ได้ยินลูกได้ยิน
โอเค เตรียมท่าสวัสดีด้วยนะคะ ทุกคน โอ้ ทำไมหวัดดีหนูเอียงอ่ะ พร้อมแล้วนะ พี่
แล้วเดี๋ยวครับ
แป๊บนึงโอเค สวัสดีนะพวกเราวง เบบี้
อะไรอะ อะไรนะ
สวัสดีครับหนูจุ้นจ้านเบบี้วอสครับ
สวัสดีครับ
นะเบบี้วอสครับ
เอาฟ้าให้คนหนึ่งใครวะ โหจะปวดวะเนี่ย
สวัสดีนะหนูมิเกลเบบี้วอสนะ พี่เอามือลง
สวัสดีครับฟ้าใสเบบี้วอส
อ๋อชัดเลย <coughs> เบบี้ดูไว้ดิงานนี้
3 4
กด X นะคะกด X ฟ้าใสดีเลย
ให้ฉันมาอย่าให้ต้องเสียเวลาคิวปิดอยู่ที่ไหนมาช่วยจับตัวเธอเอาไว้จะท่องคาถาในใจทันที มูเตลู
โคตรเก่งเลยนะ ลูกไอ้เฉิน ลูกพี่ก๊อตลูกไอ้เกียร์ลูกผม สวัสดีครับเดี๋ยวมาไม่จะถ่าย
อยู่ตรงนั้นเจ้าพรหมลิขิตของฉันส่งรักเธอให้ฉันมาอย่าให้ต้องเสียเวลาคิวปิดอยู่ที่ไหนมาช่วยจับตัวเธอเอาไว้จะท่องคาถาในใจทันที มูเตลู อูอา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 มูเตลูอูอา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 
โคตรเทพ โคตรเทพเลย เก่งจัง
ไม่ต้องพูด
โดนดุด้วย
ใครคิดท่าวะ ใครคิดท่าใครคิดท่า ใครคิดท่า นี่ผมไม่ได้มาดูนี่พวกคุณนี่อันนี้เลยเหรอท่านี้เลยเหรอ
รัวเลยหลุดหมดแล้ว
ไม่มีใครเป่าหูอะไรเนาะ คิดกันเองใช่ไหมเนี่ย
ปวดหัวเลยกู
ไอ้เจลหันมาข้างหน้า
นี่ใครเป็นคนคิดท่าเนี่ยท่าอะไรเนี่ย ทำไมไม่เหมือนที่ผ่านมาเลยเนี่ย เล่นอะไรกันเนี่ย
ไม่ฟ้าใสต้องหันมาทางเจล ขอโทษครับ
ระยะห่างนิดนึงไหมมันใกล้ไปอ่ะ
โอ้โห
ไม่เกี่ยวว่าเป็นคู่หันหน้าเข้ากันดีกว่านะพี่
เอางั้นเหรอ
เหมือนเราเสกมนต์ ให้มันเป็นคาถามูเจรูไง
นี่กูดูอะไรอยู่วะเนี่ยนี่กูไม่ได้มาคุมซ้อมเลยมาเป็นทำไมเป็นแบบนี้เนี่ยไม่ได้มาคุมซ้อมเลยโอ้ เอา
ไปเลยครับน่ารัก
เต็มที่
วงเด็ก
หนูว่าดีลุงก็ว่าดีเอา
มันเป็นมูเตลูไอ้ลุงมันต้อง
ไอ้ตรงมูเตลูอ่ะเข้าใจอ่ะสุดท้ายเข้าใจ ไอ้ท่านั่นอ่ะไอ้ท่าเนี้ย
เข้าใจเหมือนกัน
ไอ้ท่าเนี้ยเปลี่ยนได้ไหม
งั้นเราต้องเอาท่า
มันไม่สุภาพมันไม่สุภาพ
หรือว่า
147
เออ147
ตัวมันขยับปะ147อ่ะ
ขยับขยับ
มันขยับไปอ่ะ อะไรมันเป็นท่าเลยนะคะ139
หรือว่านี้ มันไม่ได้
139แล้วก็ไป1 149 149
141
โทนี่ซื้อบัตรหรือยังน้องจะไปแล้วนะ
เราได้ครับเดี๋ยวไปซื้อให้ก่อน
น้องไปแล้ว
น้องไปแล้วน้องไปแล้วหรือน้องยังไม่ไป
เดี๋ยวน้องกำลังจะไปเอง
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับผมที่กดตังค์อยู่ไหนอะที่กดตังค์อยู่ไหนอะ
ที่กดตังค์อยู่ตรงไปเรื่อยๆตรงไปนิดนึงอ่ะเลยว่าไม่สีไปอีกอ่ะตรงนี้มันไม่มีที่กดตังค์
What Music ไม่มีที่กดตังค์ได้ไงครับเนี่ย
เขาไม่ทำมาให้ เศร้าเหมือนกันอ่ะเศร้าเหมือนกันนะ
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับลุง11ใบกับ33ใบถูกปะ11ใบกับ33ใบ
33
44ใบ440,000
ใช่440,000
ซื้อบัตรคอนเสิร์ต440,000แล้วรู้สึกว่างานพรุ่งนี้จะติดงานด้วยเป็นไงสุดยอดไหม เชี่ย มาแล้วฮะ
เนี่ย
โหนักร้อง อู่ช่างเลยชัด ได้ไหมครับ
คือบัตรคอนเสิร์ต3ใบครับ
629ครับ
หนูรับบัตรเลยเต็มที่
44ใบนะครับ
ครับ
กระเป๋านะครับ
1478ครับ
ขอบคุณครับ
จะบอกไว้ก่อนนะ
บัตรคอนเสิร์ต3ใบครับ
บอกไว้ก่อนนะ
เลข629
ถ้าแนะนำนะ
ครับ
ไอเวทีเองมาเวที มันจะเป็นเวทีอะไรนะตรงที่ลอยกระทง
งานเริ่มกี่โมง
งานเริ่มคือเปิดให้ walk in เข้ามาก็ 2 ทุ่ม
น่าจะทันอยู่
ใช่สองทุ่มสองทุ่มสองทุ่มกว่า
ไปทีลอยกระทงแล้วไงต่อครับลุง
ก็โชว์แรกมาดูเบบี้วอตก่อนเราไปต่อนู่นเลยชายหาด
อ๋อทันใช่ไหมทันทันทันโอเค
ทันเลยลุงจะให้แมมบ้าไปอยู่กลางๆแล้ว
เอ้ยโหเฟี้ยวเลยลุงขอบคุณครับ เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
จัดให้พวกเองเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับได้เลยเดี๋ยวจัดการให้มีเรื่อง
เออฮะ
อ๋อไม่ใช่ครับลุงมีเพลงมีเพลง
อ๋อมีเพลง
ไปน้องใช้ของ
ขอบคุณครับ
โหนักร้องอู่ช่างชัดเลย จบปะ ลูกๆผมแม่งเก่งจัดอะ สุดยอดเลยวะ ขับดีมัน น่าจะทัน เออผมรู้สึกได้ว่าคลิปที่ติดแดงอ่ะ เพราะเหมือนจะเป็นเพราะเสียงบอกตำรวจด้วยนะ ขอบคุณฐานะมาตนด้วยนะครับอ่านถูกไหม ฐานะมาตน ไม่ใช่ ขอบคุณที่
พี่ได้ยินปะ
มาสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
โทสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้พายี่เข็มเล่นเกมยี่นั่นวะ ข้ามาแจกของไม่ทันเนี่ยตอนนี้
โอ้โห
เปมอยู่เนี่ยพี่ของพี่กับพี่เปมมี
ของพี่เปมไม่มี
ก็เอาของตัวเองออกไปก่อน
คนไม่มีไงให้ยืมกันเองเลยงั้นอ่ะ
ซูเปอร์พีเพิลเล่นแม่งแล้ว
เอาแล้ว
เกมมันสนุกกันนะ
ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่เหมือนจะจริงนะเพราะเมื่อวานก็ไม่ติดแดงนะ เดี๋ยวเราดูวันนี้ดิติดแดงเกี่ยวถึงวอปะ
บอกพี่เฉินของพี่เฉินน่าจะมีก็ค่อยไปเอาที่เข็ม
อะไรนะ
ตอนที่พี่เฉินอ่ะ
สวัสดีครับพี่น้องเลิฟสวัสดีพี่ ขอบคุณวานิดาด้วยครับผมครับ
พี่บังพี่กระเป๋าอะไรพี่
165
นี่ของพี่เฉิน
คุณพี่น่ารักเท่าโลกเลย
ตู้ใหม่ตู้ใหม่ตู้ใหม่ผมบอกพี่เฉินแล้ว
ใช่ 50,000เลยนะพี่
เร็วตู้ใหม่ตู้ใหม่
400,000ไอ้มิด กระเผื่อ
ตู้ใหม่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 
ซื้อใหม่เลยดีกว่าพี่บัง
ขับเลยขับไปหน่อยขับไปหน่อยกินข้าวหน่อย
ดูคนหาเรื่องซื้อใหม่
ไอ้ยาใช้คนนึงรวมตู้ใหม่อ่ะ
ไปคันนี้ไหมครับ
เดี๋ยว
ผมก็จะ
เอากินข้าวด้วยนะทุกคน ปิดกล้องก่อนทุกคนจะได้ไม่หิว